มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และวิทยากรอาสาสมัครการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เครือเจริญโภคภัณฑ์ ติดความรู้เยาวชน คืนชีวิตด้วย CPR นักเรียน 240 คนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล กำลังฝึกการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานอย่างถูกต้อง หรือ CPR ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมฝึกอบรม การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยกิจกรรมในครั้งนี้ มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และวิทยากรอาสาสมัครการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เครือเจริญโภคภัณฑ์ เข้ามาสนับสนุนต่อเนื่อง เข้าสู่ปีที่ 14 และในครั้งนี้มีนักเรียนเข้าร่วมอบรมจำนวน 240 คน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน มีจิตอาสา มีทักษะ และความมั่นใจในการทำ CPR และการใช้เครื่องช็อกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ ช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุหมดสติ ไม่หายใจ และหยุดเต้นกระทันหันให้ทันภายในเวลา 4 นาที ทักษะเบื้องต้นนี้เป็นการคืนชีพ กลับมาด้วยสภาวะสมองไม่ได้รับความเสียหายจากการขาดออกซิเจน สามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขต่อไปได้ และเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป เพื่อเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยในการดำรงชีวิตของคนไทยอีกด้วย
อย่างแรกเลยนะครับ คือเป็นขั้นตอนของการช่วยชีวิตโดยการทำ CPR ครับ เนื่องจากว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ว่าเกิดขึ้นโดยไม่ทราบเวลาครับ เพราะงั้นการที่เรามีความรู้ติดตัวไว้ เราจึงสามารถช่วยคนในสังคม ญาติพี่น้องของเราแล้วก็คนใกล้ตัวของเราได้ครับ ในยามที่ว่าเกิดอุบัติเหตุครับ
เขาสอนอะไรบ้างคะ
ข้อสอนในการขั้นตอนก็คือหนึ่งก็คือการเช็คว่าผู้ป่วยหรือคนที่ประสบอุบัติเหตุยังหายใจอยู่อีกไหมซึ่งเมื่อไม่หายใจแล้วก็ได้เขาสอนให้ในการเราอะโบกหาคนในแถวนั้นพ่อบอกว่า บุคคลที่ประสบอุบัติเหตุอะไม่หายใจแล้ว จากนั้นเขาก็สอนให้เราในการ ปั๊ม CPR ครับ
เราก็มุ่งหวังว่าจะให้วิทยากรในส่วนที่เครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะเผยแพร่ความรู้ในเรื่องของการช่วยชีวิตการทำ CPR การใช้เครื่อง AED ให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็เยาวชนค่ะ เพราะว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้คนของเราในประเทศเรานะคะ ว่าเมื่อมีเหตุอะไรเกิดขึ้น เจอคนที่หมดสติไม่หายใจหัวใจหยุดเต้นเนี่ยในจุดที่เจอพบผู้ประสบเหตุแบบนี้ส่วนใหญ่จะยังไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นคนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงในจุดเกิดเหตุ จะเป็นคนแรกที่คืนชีวิตกับเขาได้ เพราะฉะนั้นในการทำ CPR ต้องมีการเรียนและฝึกปฏิบัติอย่างถูกต้องให้มีความชำนาญนะคะ แล้วก็ ทำได้อย่างถูกต้องเราถึงจะช่วยชีวิตเขาได้เครือเจริญโภคภัณฑ์จึงได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนทั่วไปเนี่ยค่ะมีความรู้มีทักษะในการทำ CPR หรือปั๊มหัวใจได้อย่างถูกต้อง เพื่อช่วยชีวิตให้คนไทยได้รอดปลอดภัยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวส์รายงาน